เอาละ จะให้ออกไปข้างนอกใช่ไหมได้ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกัน โอ้โห อุ้ยเสียงอะไร คุณผู้ชมข้างนอกอย่างมืด โอเคตามหาหลวงพ่อมาร์ตินครับ อุ้ยฟ้าผ่าเฮ้ย ไฟฉายนี่หว่า อ่าใช้ด้วย น่าจะเป็นหลวงพ่อมาร์ตินนะครับ อย่างมืดเลย โหอุ้ย เฮ้ยมีประตู ฮึบ กุญแจ เยี่ยมเลย อุ้ยโอ้โห เฮ้ย น่ากลัวฮะข้างนอก แป๊บนึง สวัสดี เฮ้ย เฉียวสันหลัง อะไรเนี่ยเฮ้ย เอกสาร ฉันไม่รู้จักแม้กระทั่งชื่อคุณเลยแต่ว่าฉันต้องคิดก่อนนะนายน่าจะเป็นส่วนหนึ่งเรื่องของฉันพอของฉัน เอเฟียเอ่อน่าจะเป็นเอกสารเขียนถึงเพื่อนรักนะครับผม โอเครีบไปกันดีกว่า อุ้ย สวัสดีเพื่อน อืมมีคนด้วย อย่างมืด อันนี้อันนี้ไม่ได้นะครับโธ่ โอ้ย น่ากลัวฮะ ไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ต้องหากุญแจ มันเห็นแสงสว่างเมื่อกี้ อย่างมืด แสงสว่างแสงสว่าง อืมเปิด ไอ้นี่กุญแจ อุ้ย แบตเตอรี่ ปิด อืม โอ้โห มีมีผีด้วยข้างนอก ไปเหอะคุณผู้ชมผมไม่อยู่แล้วตรงเนี้ย ผมกลัว กลัวมากๆเลย เฮ้ย พี่พี่พี่ทำอะไรข้างบนนั้นน่ะ เฮ้ยทำอะไรเพื่อน ตกใจหมดนึกว่าผี หมดแล้วแบต เดี๋ยวก่อน รู้สึกเวลาแบตจะหมดมันจะมีเสียงเตือนด้วย ฝนตก เงียบเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยโอ้ โห เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ โน้ต พระเจ้าช่วยลูกด้วยเหมือนลูกเห็นวอลไรเดอร์เลย วอลไรเดอร์ ผมตอนนี้ผมผมสั่นผมสั่นไปหมดแล้วนะครับ วัวเหลือเกินไอ้บันได ขึ้นไปเลย ครับครับ ฟ้าก็ร้องจ้างโอ้โห เออยิ่งกลัวอยู่ นี่กันแน่โอเค ฮึบ นี่เพื่อนทำ อุ้ย แบตเตอรี่ ทำอะไรอยู่เพื่อน โอเคนั่งดูไปนะ ตรงนี้นะครับ โอ้โห อุ้ย มีทางไปต่อนะครับ โอเค สูงมากเลย ทางนู้น เฮ้ย โอ้ย <coughs> มีทาง เฮ้ย ประตู สุดยอด เปิดไม่ได้ หวัดดี อยู่ตรงนี้ ไว้ ครับ โอ้ย โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถผี ต้องออกไป ไม่ได้ เฮ้ย จะเห็นผีด้วย ข้าก็เห็นผีเมื่อกี้ ผีสีดำๆ โอเคเฮ้ยดู เว้ย แบตจะหมดอีก reload ซะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงนี้เสียงนี้เสียงนี้คริสหรือเปล่า เหมือนมาจากข้างหน้าเลยคริคริสใช่ไหม มีแสงสว่างทางนู้น คริสไม่เอานะ เข้าไม่ได้ มันอยู่ข้างหลังผม มีทางขึ้นนะครับ โอเครีบไปกันดีกว่า อย่านะอย่านะอย่านะคริสคริสอย่านะ โอ้ย มาดิคริสทำอะไรไม่ได้หรอกคริสนี่ตามไม่เลิกเลย ต้องระวังต้องระวัง เฮ้ยลวดหนาม โอ้ย เอ้ย จะลงไงเนี่ย ตกกระโดดเหรอ อุ้ย อู้ สูงเกิน แดงแล้วหน้า โอ้ ทำไมมันมีตำรวจตายหลายคนเลยเนี่ย ไปต่อ ทางตันแล้ว ป่านี่ก็ผ่าทางเลยรำคาญ เอ ทางไหนตอนเนี้ย ไม่เห็นทางเข้า อ่าใช่ด้วย อะไรเฮ้ยโอ้โหคริสคริส อีคริสคริสอยู่ไหนคริสไม่เอาอย่าเล่นอย่างนี้ ขอร้องล่ะ มันจะหมดอีกไว้รันทด โอ้โห โอ้โหคริสคริสคริส โอ้โหสวัสดีเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา โอเคสะดวกแล้วครับ โอ้ มาดีคริส หาหลวงพ่อมาร์ตินนะครับ เข้าไปเร็ว ไม่ได้ล็อก เฮ้ย โอ้ศพ โน้ต มีเลือดเต็มไปหมดในน้ำฉันได้กลิ่นมัน เหมือนปากเหม็นๆนะตอนที่คุณเป็นการเป็นเด็ก แล้วก็เสียงกระซิบทำให้ทุกอย่างมันสมเหตุสมผลมากขึ้น ฉันพลังฉันกำลังมองหาพลังงานบางอย่างอยู่มันเหมือนผง อินแปลว่าผงนะ ไม่ใช่ดิมันแปลว่าแปลว่าคันอินอะ มีอะไรให้เก็บหรือเปล่า ไอ้ยะ ไม่มาไม่รู้นะครับ โอเค เอาไม้เข้าไปดิ เอาเฮ้ย เออ โอเคหลวงพ่อน่าจะอยู่ในนี้
You saw the
เธอเห็นวอลไรเดอร์ใช่ไหม
You're beginning to understand,
เธอน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วนะ
but not yet.
แต่ ยังหรอก
Even Abraham had to cast his eyes to the ground.
แม้แต่แอบรา แฮมก็ยังพิสูจน์ไม่ ได้เลย
But soon,
แต่เดี๋ยวตอนนี้แหละ
soon,
ตอนนี้แหละ
this way,
การปฏิวัติ
revelation is at hand.
กำลังจะเริ่มแล้ว โอเคตามหาหลวงพ่อมาร์ตินนะครับ ก็ไม่ได้อีก อีกทีนี้ ไม่ อย่างมืด เว้ย เว้ย อุ้ยโชคดีนะครับ จะพังไหมเนี่ย เฮ้ยคริสหรือเปล่า โอเคทางนี้ครับ ฮะ เครื่อง เสียงในเครื่องมันเหมือนเสียงตอนที่ฉันได้ยินวอลไรเดอร์ มันดัง แป๊บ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  แล้วก็มีบางอย่างอีก บางอย่างที่เป็นน้ำมันแล้วก็มืด ที่ฉันเห็นนั้น มันพยายามมองฉันอยู่ฉันจินตนาการไม่ได้แต่เสียงที่มาจากเครื่องนั่น จากในกำแพงฉันรู้ว่ามันคือเสียงอะไร เสียงวอลไรเดอร์เหรอ แต่เสียงมันก็คล้ายๆอยู่นะ แต่จะหมดอีก อะไร อะไรเนี่ย ซ้ายขวา เว้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวิ่ง เฮ้ยเอ้ย นี่ อย่าให้พลาดนะครับ ล็อกเกอร์เต็มเลย เอ้ยอย่าเพิ่งดับ เอกสาร เรียบร้อยหมดหมด อะไรเนี่ยเจ้าที่ตำรวจ วอลไรเดอร์หรือที่รู้จักในนามอัลฟมาล่าหรือซาแลต เป็น ปีศาจ จากเยอรมัน อ๋อ แสดงว่าวอลไรเดอร์มันเป็นชื่อของปีศาจอะไรสักอย่างจากประเทศเยอรมนีนะครับ สร้างมาจากเลือดของคนที่หลับ แสดงว่า คนที่คิดค้นต้องเป็นเยอรมันแน่เลย เอกสารเขียนไว้ อุ้ยขึ้นไม่ได้โอเคกลับแล้วกัน ไม่มีอะไรนะ เอ๊ะทางไหนเนี่ย นี่อันนี้ผ่านมาแล้วจำได้ห้องชักรีด ห้องน้ำครับ ไม่มีอะไรเลย นี่ก็เหมือนกัน ไม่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  เฮ้ย อุ้ย ไม่ใหญ่นะเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร โอเคเดี๋ยวต้องขึ้นไปชั้นหลวงพ่อบอกว่าต้องไปชั้น โอ้ย อุ้ยอะไรอีกเนี่ย ปิดซะ เฮ้ยจะออก นี่แหละ กุญแจอีกแล้ว โอ้ยกุญแจ ใกล้แล้วเว้ย ไม่ชั้นหนึ่งแล้วเธอจะมาหาฉันได้ หลวงพ่อไม่รอกันเลย แล้วจะเดินไปไหนอะ โอเค นี่ปิดก่อน โอ้ ตอนนี้รันทดมากเลยครับ เนี่ยกุญแจ ต้องการฟิวสามอัน โอ้โห นักกว่าเก่าอีก ต้องการฟิวเหรอ อุ้ย ฉันจะไปหาฟิวจากไหนอะ ทางนี้กับทางนี้ อืมทางนี้ก็แล้วกัน เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เพิ่งดับ เฮ้ย เนียนเนาะ ไอเนี่ย Light in the nail ฝังลึกตะปู เพิ่งดับดี เนี่ยฟิว โอเคหนึ่งอันแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยโห มีกิ่งไม้ด้วย โอ้ย เอา นี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้โหโอ้โห เอามีตู้ไว้ขวาง โธ่ เฮ้ยอย่าไม่มี อย่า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 เพื่อน โอเคเราจะรีบออกไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจำผิดจำผิดไม่มีอะไร ไม่มีเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีอะไรจำผิดจำผิดไม่มีอะไร อย่าเพื่อนอย่าไม่มีอะไร เอา โถวิ่ง <laughs> ไปละ จำผิดจำผิดไม่มีอะไร โอเค ฟิว หนึ่งอัน ลองไปทางนี้ดิเผื่อมี ซ้ายขวา ขวานะครับ ลอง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 ดูไม่รู้ ตายแล้วนะครับ หน้าหลัง เอาอันนี้ก่อน เฮ้ย โอ้โห double แบต double แบต double ใส่นะครับ โอ้โหของนี้ยังยังเงียบเลย นี่ฟิล เราไปข้างหลังดิ เห็นอีกห้องนึงข้างหลังอะ รีบไปให้เร็วนะครับ มันจะไม่เสียเวลานะ น่ากลัวแฮะ โอ้โห มีด ฟิว ปาปาปาไม่มีอะไร เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอย่ายุ่งอย่ายุ่ง โอเค แล้วอีกตัวมันไปไหนแล้วอะ โอเค เคลียร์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  โอ้โหเคลียร์ก็บ้าแล้วเฮ้ย อะ ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ เอาเฮ้ยจะพึ่งจะพึ่ง โอ้ย ตอนไหนกลับแล้วกัน ไม่รู้หรอก แบตจะหมดอีกโอ้ย เฮ้ยนี่มีเตียง เพิ่งหมดเดี๋ยวเพิ่งหมดใจเย็นใจเย็น ต้องใส่ฟิวต้องใส่ฟิว อยู่ปะ ไม่อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเขารีบยัด รีบเปิด กุญแจจ๋า เอาเวละ โอ้ย จะล่วงอีกเนาะ ไปข้างล่างครับไปเอากุญแจ ชีวิตมันมันรันทดนะครับผม โอ้ย กุญแจจะไปเอาที่ไหนเนี่ย ห้องซักรีด เฮ้ยไปไปได้ ห้องซักรีดเหรอ จะไปเอากุญแจที่ไหนอะ ห้องซักรีดเอ๊ะเอาเข้าไปดิ เธอมีกุญแจ อันเนี่ย หลอกไม่ได้หรอก มานี่เลย เปิดสิมีอะไร เดี๋ยวมีของดีให้เก็บ โอเคที่ไปดีกว่า อะไรเนี่ย ไม่ดีแล้ว โอ้ย แต่ละอย่างเนาะ เร็วเร็วเร็วรีบไป เว้ย โอ้ย ข้างในมันอันตรายหรือว่าข้างนอกมันอันตรายนะ ต้องระวังนะครับข้างในมันอันตราย ข้างนอกก็อันตรายเหมือนกัน โอเค อ้าว เฮ้ยเอาไหม โอเคไหม ต้องถือกล้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โหเอ้ยไม้ ไม่ต้องถือไม่ต้องถือ ไปเรียบร้อย ตามเลือด follow the bus follow the battery ด้วย the battery โอ้ รอยเลือดมาทางนี้นะครับ เฮ้ย <coughs> โอ้ยเจ็บคอ เฮ้ย เฮ้ยไม่มีอะไร ไอ้ พอคนไข้แล้ว เฮ้ยเอา อี โอ้ วอลไรเดอร์ โอเค ขึ้นบนฮึบ แบตจะหมดอีกรันทดจ้างชีวิตเนาะ เออ อืม แป๊บ โอเคมีเตียงให้ซ่อนเยอะเลย เยี่ยม อันนี้โอ้โห ทางนี้มีอะไร เฮ้ย โอ้ไม่ไม่มีแบต เนี่ยนี่ไง ลูกศร ขอวิ่งนะไม่ไม่เดินแล้ว เฮ้ย ใครปิดโอ้โห มีด สวยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีดมีด เฮ้ยไอเนี่ยชีวิต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร โกหกเดี๋ยวเดี๋ยวโน้ต ฉันจำคำนี้ได้เป็นคำที่หลวงพ่อมาร์ตินถูกฆ่า ไม่ใช่ดิเป็นหลวงพ่อมาร์ตินเคยฆ่าคนที่นี่เพราะมันคือคำโกหกแล้วเขาคุย เขาคุยเรื่องเกี่ยวกับไฟล์ที่หายไปจากกล่องพวกนี้เหรอความจริงเหรอสิ่งที่บันทึกเหรอ ดูเหมือนรัฐบาลต้องการอะไรบางอย่างนะ เมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว ฉันคิดว่ามูท่าหรือพวก ซี ไอ เอ น่าจะไม่หยุดแน่ๆแสดงว่า หลวงพ่อมาร์ตินฆ่าคนของ ซี ไอ เอ นะครับผม ผมไม่รู้หลวงพ่อฆ่าไปทำไมนะ โอ้ย ข้างหลังต้องมีดินั่นไง มาแอบก่อน แอบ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 นี่กัน เฮ้ยอย่านะ อีกคนนะ คนนี้โอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คนโอ้โหอีกคน ไปเลยไปเลยไม่ต้องยุ่ง เฮ้ย แบตจะหมดอีก อย่าอย่าอย่า เฮ้ย หมดอีก โอเครีบใส่ speed รีบไปเถอะ ปิดดิ โอเคน่าจะทางนี้ อ่าเวละผู้ชม มาแล้วอุ้ย นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว ปิด ปิดเร็วเร็วเร็ว อุ้ยอุ้ยอู้
God must
ฝนตกอีกแล้ว เฮ้ย โอเค เฮ้ย อย่าเฮ้ยกล้องอ่ะ อุ้ยกล้องกล้องเฮ้ย เฮ้ยเวละ เฮ้ยใครใคร ใครมาอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ อู้ กล้อง เฮ้ยกล้อง ไปต่อได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ มืด มืดมืด ยังมืดเลย กล้อง ต้องมีแสงสว่างให้นะ เฮ้ยน้ำมัน มันแบตดีว่า แบตแบตแบตจ้า ไม่มีกล้องแล้วว่ะ โอ้โหยังมืดเลย เฮ้ยมีมีรูมีรูเนี่ย เสียงอะไร ลงไปดิลงไปลงไปไหมไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นจะลง โอ้โห ไม่รู้อะวิ่งใส่อย่างเดียวตอนเนี้ย แจ้ อ้อหอย สวัสดีเพื่อน ทำอะไรอะ ผมไม่เห็นทางแล้วอะ เฮ้ยนั่นกล้องเปล่า เก็บดิ ต้องเข้าทางเหรอ อ่าเรียบร้อย กล้องยังใหม่อยู่เลย อุ้ย โอ้มีด มีด เออ อะ อะ โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้ยไปละ อุ้ยเปล่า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  โอ้โห โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เร็วเร็วเร็ว ขึ้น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 โอ้ย ขึ้น save ละโอเคเอาละ เดี๋ยวผมขอพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ถ้าเกิดคลิปนี้มีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ